สวัสดีค่ะทุกคนค่ะรู้จัก OYAKOUKOU ไหมคะ พูดถึง OYAKOUKOU แล้วทุกคนนึกถึงอะไรเอ่ย ถ้าไม่รู้นะคะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะมาพูดถึง OYAKOUKOU ก็คือผลิตภัณฑ์นะคะที่ทำมาเพื่อคนไทยนะคะแล้วก็อยากให้คนไทยได้ใช้นะคะ เพราะว่ามันเป็นราคาที่ดีงามมาก ทุกคนได้ฟังแล้วราคาจะแบบว่า โอ้ มันเพื่อของคนไทยโดยเฉพาะเลยนะคะ ผลิตในเมืองไทยนะคะ คุณภาพไม่ด้อยกว่าแบรนด์ใด ๆ ที่เป็นแบรนด์ชั้นนำตอนนี้แน่นอนนะคะ เนื่องจากว่าเรานะคะมีการทดสอบความชื้นนะคะ ทุกคนสามารถดูลิงก์นะคะ เดี๋ยวแพทจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ทดสอบความชื้นว่าแบรนด์ของเราเนี่ยนะคะ มีความชื้นมากน้อยเพียงใดนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำก่อนนะคะ OYAKOUKOU เนี่ยนะคะ เป็นสินค้าหนึ่งในบริษัท BNT ไทยจำกัดนะคะ ผู้ก่อตั้งบริษัทนี้นะคะ มีความตั้งใจที่อยากจะช่วยผู้ป่วยผู้ยากไร้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมานะคะ โดยผลิตในประเทศไทย โรงงานในไทยนะคะ แล้วก็คุณภาพอย่างที่บอกคือไม่ด้อยไปกว่าแบรนด์ชั้นนำแน่นอนนะคะ สินค้าหลักๆ ตอนนี้ก็คือ 1 ผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับผู้ใหญ่หรือผู้ป่วยติดเตียงนั่นเองนะคะ ของเราเนี่ยจะเป็นแบบเทปกาวเป็นหลักนะคะณตอนนี้นะคะยังไม่มีแบบเป็นแพลนแบบกางเกงนะ ก็จะมีไซส์ M กับไซส์ L 2 ไซส์นะคะ และก็ตัวที่ 2 คือแผ่นรองซับค่ะ แผ่นรองซับก็จะใช้ควบคู่กับผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ ก็คือปูวางไว้บนที่นอนอีกทีหนึ่งนะคะเผื่อที่แบบว่าผู้ป่วยนะคะ ที่ติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยไม่สามารถควบคุมการขับถ่ายได้ แล้วก็บางครั้งเนี่ยนะคะ มันอาจจะล้นออกมานะคะ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าผ้าอ้อมของเรานะคะ หรือว่าแผ่นซับของเราเนี่ยมีคุณสมบัติคือมีเจลที่สามารถดูดซึมของเหลวได้นะคะ แล้วก็ทำให้ไม่เปียกอับชื้นนะคะ ซึมซับได้ดียาวนานถึง 8 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้อง worry ไม่ต้องกังวลนะคะ แต่ที่บางคนต้องใช้แผ่นเสริมซับซึมซับด้วยเนี่ยแผ่นรองซับด้วยเนี่ยเพราะว่าเผื่อนะคะป้องกันไว้นะคะ เผื่อว่าแบบบางทีผู้ป่วยนอนตะแคงนะคะ แล้วมันอาจจะมีแบบว่าล้นออกมานะคะ ก็กันเปื้อนที่นอนนั่นเองนะคะ และอีกตัวหนึ่งที่กำลัง pre-order แล้วก็มีหลาย ๆ ที่เรียกร้องมาก็คือแผ่นเสริมซึมซับนะคะ ลักษณะของแผ่นเสริมซึมซับก็คือจะลักษณะเหมือนผ้าอนามัยของผู้หญิง แปะไว้บนผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะแล้วก็จะช่วยให้ประหยัดนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในคลิปหน้านะคะว่าแต่ละตัวมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ